สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋นะคะ กับช่อง Ford เก๋ Channel วันนี้นะคะ เก๋จะพามาดูนะคะ เจ้า Next-gen Ranger รุ่น XLS นะคะ เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ คันนี้นะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ แปลงหน้านะคะเป็น Raptor นะคะ ในส่วนของราคาขายนะคะ เจ้า สี่ ประตูนะคะ
ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ มีสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ถึง ห้า สีเลยนะคะ สีที่เก๋มารีวิววันนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ แต่งนะคะ สวยหล่อขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ ด้านหน้านะคะ ทั้งตัวกระจังนะคะ และตัวกันชนนะคะ แปลงหน้านะคะ เป็นในทรงของตัว Raptor นะคะ กระจังที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ F O R D นะคะทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ พร้อมด้วยไฟจิ๋วนะคะ สาม จุดนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังนะคะ แล้วก็บนฝากระโปรงนะคะ ติดตั้งเป็นอะคริลิกนะคะ สีดำนะคะคำว่า Ranger นะคะ ในตัวของกันชนนะคะก็เป็นกันชนของ Raptor นะคะ ด้านล่างนะคะทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ไฟของรุ่นของ XLS นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C-Clamp ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ข้อไฟหน้านะคะ ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วนะคะสำหรับในรุ่นของ XLS เราก็ย้ายให้มาอยู่ในชุดของตัว Raptor นะคะ ด้านข้างค่ะ เป็นคิ้วล้อ หก นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดในตัวของ Raptor นะคะ แล้วก็ตัวแม็กและยางนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ เดิมนะคะ เป็นแม็กสิบเจ็ดนะคะ จากโรงงานคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนในตัวของลายแม็กนะคะ ลายดอกไม้นะคะ ในตัวของไซส์ยางนะคะ ใส่อยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ เพิ่มความ หล่อแล้วก็ดุดันให้กับตัวรถด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับเป็นไฟฟ้านะคะ พับก็ยังพับเป็นพับมืออยู่นะคะ ด้านหลังคาค่ะ ติดตั้งนะคะ เป็นราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำนะคะ กันสาดติดตั้งทั้งสี่ประตู ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบ้ามือเปิดกันรอยนะคะ ก็ติดตั้งให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในด้านด้านล่างนะคะ ติดตั้งเป็นสติกเกอร์นะคะ ลายของสติกเกอร์นะคะ เป็น จี ที Sport นะคะ เรียบหรูนะคะ บันไดขึ้นด้านข้างนะคะ ก็มีมาแล้วนะคะ ด้านหลังกันเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ มัลติรีเฟลกเตอร์ นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในตัวของ ครอบไฟท้ายนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ฝากระบะนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของกาบฝาท้ายนะคะ ตัวอักษร F O R D นะคะ ก็ทำเหมือนทางหน้าเลยนะคะ สีดำตัดด้วยขอบสีขาวนะคะ เว้านะคะในตัวของโลโก้นะคะ เพราะว่ารุ่น XLS นะคะ มีกล้องถอยให้แล้วนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในตัวของสติกเกอร์นะคะ Ranger สีดำนะคะ กันชนท้ายนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะของรุ่น XLS นะคะ ตัวคอนโซลนะคะ สีดำตัดด้วยสีเทานะคะ แล้วก็ หน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องชาร์จไฟนะคะ ยู เอส บี หนึ่ง จุดนะคะ Type C หนึ่ง จุด เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หก สปีดนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับระดับนะคะได้ถึง สี่ สี่ทิศทางเลยนะคะ กุญแจนะคะให้ สอง ดอกนะคะ เป็นรีโมท หนึ่ง ดอกนะคะ กุญแจสำรอง หนึ่ง ดอกนะคะ การเปิดไฟหน้านะคะ Ford ก็ให้เป็นเปิดปิดไฟหน้าเป็นอัตโนมัติมา ตัวเบาะนะคะก็เป็นเบาะผ้านะคะ มาจากโรงงานค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ในรุ่นของ XLS สี่ ประตูนะคะ ที่ Ford ให้มานะคะ ให้ถุงลมนะคะถึง หก ลูกเลยนะคะ โทรออกฉุกเฉินนะคะ ก็มีให้นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ แล้วก็ยังมีระบบนะคะ ลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะคะ หรือระบบหรือระบบรอมนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ เอาไปใช้งานนะคะ หรืออยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ หรือตัวรถนะคะ สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 และแอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ